โอ้ย
แกว่งหางจัง
หิวข้าวแล้วนะ ผสมข้าวให้หมาก่อน
วันนี้กินเร็วผิดปกติ ใช่ไหม
จะ6 โมงละ เผื่อเขาหิว โครงไก่บด
กินแล้วจะได้เรียบร้อยเลย
ผสมข้าว
อย่ากวนลุงหมอ
ผสมข้าว ผสมข้าวให้เด็กๆก่อน ก็มีข้าวเจ้า ข้าวสวย ข้าวแข็ง
ยังไม่ได้ทำฟักทองกินสักทีเลย
นึ่งสิ
แม่บอกว่าจะพาทำบวช แม่ซื้อกะทิมาแล้ว ถ้าไม่เอาเข้าตู้เย็นมันจะเสียไหมพ่อกะทิอะ
เสีย ไหน
น่ะ
อ๋อ มันถ้ายังไม่เปิดอะไม่เสียหรอก โอเค แล้วก็แบ่ง ให้เจ้าเด็กๆ 1 2 3แล้วก็อาหาร ให้เด็กๆ ประมาณนี้ ผสม ตัวเด็กๆไป
มาเข้าบ้าน
เจ้าตัวโต
นี่เอาไปเข้าตู้เย็นเลยนะ
เจ้าตัวโต
มาเร็ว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 
ตัวโต เนี่ยเขาจะกินอย่างเงี้ยทุกวัน วันละ2 มื้อ ก็หมดเยอะอยู่นะแต่ละวัน หมดค่าอาหารหมานี่ ไม่ใช่เป็นหมื่นแล้วนะ แต่ละเดือนนะครับ
Wow.
ทั้งค่าไฟค่านู่นนี่นั่นรวมเบ็ดเสร็จก็จะเป็นหมื่น17 ตัว หลังอาน 15